ผมชื่อโอดโอยครับ ตอนนี้ผมมีสภาพไม่แตกต่างอะไรกับหมาข้างถนน อันที่จริง หมาที่มันนอนอยู่หน้าเซเว่น มันยังดีกว่าผมซะอีก เพราะว่าได้นอนตากแอร์เย็นๆ แต่ผมนี่สิ ถ้าไปที่ไหนก็มีแต่คนจะขับไล่ไสส่ง ว่าผมเป็นคนบ้า คนขอทาน คนสกปรก ตัวเหม็น อันที่จริงชีวิตของผมควรจะดีกว่านี้ ถ้าผมไม่เลือกทางผิด เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อน ผมเกิดในครอบครัวดี มีฐานะ ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่ตระกูลของผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ พ่อแม่ตั้งความหวังไว้ว่าเมื่อผมโตขึ้นจะให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ไปทำงานที่นาซา ต้นตระกูลของผมคลั่งไคล้วิทยาศาสตร์มาก ขนาดปู่ของปู่ของปู่ทวดยังตั้งชื่อลูกชายว่าไลท์ตามนามสกุลของสองพี่น้องตระกูลไลท์ที่เป็นผู้สร้างเครื่องบินและบินได้จนสำเร็จ ต่อมาปู่ทวดของผมได้แต่งงานกับย่าทวดซึ่งเป็นสาวในวังชื่อว่ามารยาท ต่อมามีการตั้งนามสกุล ต้นตระกูลของผมจึงได้ตั้งนามสกุลของตระกูลว่าไร้มารยาท โดยเอาชื่อของปู่ทวดกับย่าทวดมารวมกัน ผมเป็นนักเรียนในโครงการทางช้างเผือก ซึ่งผมก็จะสอบได้ที่หนึ่งเป็นประจำทุกปี มาถึงตรงนี้ทุกคนคงจะไม่เชื่อละสิว่าทำไมชีวิตของผมตอนนี้ถึงมีสภาพอย่างกับหมาขี้เรื้อนขนาดนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อวันสงกรานต์ปีนั้น เมื่อ 20 ปีก่อนนั่นเอง ผมซึ่งเป็นเด็กเรียนและเป็นเด็กเรียบร้อยมาโดยตลอด วันนั้นเพื่อนๆของผมแนะนำให้ผมดื่มน้ำชนิดหนึ่ง ซึ่งคนทั่วไปจะเรียกมันว่าเหล้านั่นเอง ครับ เหล้าคำเดียวสั้นๆ แต่มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้เลย เมื่อผมได้ดื่มน้ำเปลี่ยนนิสัยนี้กับเพื่อนๆ ในวันสงกรานต์นั้นแล้ว ผมรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มันทำให้ผมรู้สึกสนุกสนาน เฮฮากับเพื่อนๆ ทำให้ผมกล้าทำอะไรในสิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อน ผมเล่นน้ำ ผมสาดน้ำสาวๆ ที่เดินผ่านมาให้แก๊งของผมสาดน้ำ ผมร้องรำทำเพลง ผมเต้นกับเพื่อนๆ ผมปะแป้งสาวๆ ผมได้แตะอังผู้หญิง แต่คำที่ผู้ใหญ่เขาเรียกกันว่าลวนลาม แต่ผมก็สนุกมากๆ ถ้าผมไม่ได้ดื่มน้ำนั้น ผมก็คงไม่กล้าพอที่จะทำแบบนั้นหรอก ในตอนนั้น ผมยอมรับว่าสนุกจริงๆ ผมไม่เคยเล่นสงกรานต์ได้สนุกเท่านี้มาก่อน และแล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น ไอ้เข้มสุดเพื่อนในแก๊งที่เล่นน้ำด้วยกันอยู่นั้น วิ่งกระหืดกระหอบมา บอกว่าโดนกลุ่มนักเลงต่างถิ่นไล่มา เพราะไปมีเรื่องแย่งหญิงกัน ในตอนนั้นที่ผมได้ยินอย่างนั้น ผมไม่ได้คิดอะไรเลย ด้วยฤทธิ์สุราและความคึกคะนอง ผมหยิบมีดแถวๆนั้น วิ่งไปที่กลุ่มนักเลง และเกิดการตะลุมบอนกันเกิดขึ้น ผมได้แทงกลุ่มนักเลงต่างถิ่นนั้น มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ1คน ชื่อว่านายโหดจัด ผมถูกจับดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตาย มีโทษจำคุก 20 ปี ชีวิตของผมดับวูบไปพร้อมกับนายโหดจัด อนาคตนักวิทยาศาสตร์นาซาของผม ตระกูลไร้มารยาทของผม พ่อแม่หาเงินมาวิ่งเต้นเรื่องคดีความของผม จนต้องขายบ้าน ขายที่ดิน และทรัพย์สินที่มีอยู่ จนพ่อกับแม่ไม่มีบ้านอยู่ ต้องไปเช่าบ้าน เพื่อนๆในแก๊งของผมก็แวะมาเยี่ยมเยียนผมบ้างในตอนแรกๆ แต่ต่อๆมาก็ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนผมเลย มีแต่นายโหดจัดนี่แหละ ที่มันตายไปแล้ว แต่มันไม่ยอมไปผุดไปเกิด นายโหดจัดมาอยู่กับผม ทุกคืนในคืนวันพระ หรือที่เรียกว่าวันปล่อยผี นายโหดจัดก็จะมาหาผม มาตามหลอกหลอน มาตามทวงชีวิตของมันคืน ด้วยความโกรธแค้น ผีนายโหดจัด มันทำให้ผมบ้าคลั่ง มันทำให้ผมประสาทหลอน ว่าจะมีใครจะตามมาฆ่า จนผมทำร้ายทุกคนที่อยู่รอบข้างไปหมด จากที่ผมอยู่ในห้องขังรวม ผมก็ต้องย้ายมาอยู่ในห้องขังเดี่ยว แต่ผมยิ่งหลอนเข้าไปใหญ่ ก็มีแต่ผมกับผีในโหดจัดนี่สิ ผีในโหดจัดมันก็หลอกหลอนผมเต็มที่ จนผมอยากจะฆ่าตัวตายเพื่อหนีผี แต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้งเดียว ผม ไม่เคยได้รับการลดโทษเลยสักครั้งเดียว ตลอดการติดคุก 20 ปี เพราะว่าพอจะมีการลดโทษครั้งใด ผีในโหดจัด ก็จะคอยมาหลอกหลอนกลั่นแกล้งผม จนผมไม่ได้สิทธิ์การลดโทษทุกครั้งไป วันหนึ่ง ผมได้ยินเสียงผู้คุมเรียกผม นักโทษชาย นายโอดโอย ไร้มารยาท มีญาติมาพบ มันเป็นเหมือนเสียงสวรรค์ เพราะว่าไม่มีใครมาเยี่ยมผมนานหลายปีแล้ว แม่ แม่มาเยี่ยมผม เราคุยกันผ่านลูกกรงเหล็กที่กั้นขวางความผูกพันของผมกับแม่ไว้ แม่ของผมดูซูบผอมและดูทรุดโทรมลงไปมาก แม่มาบอกกับผม แม่พูดเบาๆ แต่เสียงนั้น มันกึกก้องอยู่ในสมองของผม พ่อเสียแล้วนะ พ่อเสียแล้วนะ ผม ไม่มีแม้โอกาสไปงานเผาศพพ่อของผม อย่าว่าแต่ผมจะบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดาเลย บวชหน้าศพ ผมก็ยังทำไม่ได้เลย แม่กลับไปแล้ว พร้อมกับคำพูดที่ยังคงกึกก้องอยู่ในหูของผมตลอดมา พ่อเสียแล้วนะ พ่อเสียแล้วนะแล้วนะ
พ่อเสียนะ
พ่อเสียแล้วนะ ตอนนี้ผ่านมา10 ปีแล้ว โดยวัย 24 ปีของผม ถ้าผมอยู่ข้างนอก ผมคงเรียนจบแล้ว ผมคงมีงานทำแล้ว ผมคงทำประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้ นี่ผมมาได้ครึ่งทาง เหลืออีก10 ปีที่ผมต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้ อยู่กับผีในโหดจัด จนช่วงหลังๆ ผมเริ่มจะไม่ค่อยกลัวผีในโหดจัดแล้ว ก็มันมาหลอกผม จนผมเริ่มจะชินซะแล้วไง ผมจึงไม่ค่อยบ้าคลั่ง แล้วผีในโหดจัดก็ไม่ค่อยมาหาผมแล้ว สงสัยว่าจะไปเกิดใหม่แล้วล่ะ ผมจึงได้ย้ายจากห้องขังเดี่ยวมาอยู่ห้องขังรวม ผมได้เจอผู้คนขึ้นมาบ้าง แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว ให้ผมอยู่ห้องขังเดี่ยวกับผีในโหดจัดก็ยังดีกว่า ก็ผมต้องสูญเสียประตูหลังให้กับเพื่อนนักโทษชายในห้องรวมนี่ มันเป็นความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ที่ผมได้พบเจอ ชีวิตของผมก็วนเวียนแบบนี้จนครบ 20 ปี วันที่ผมได้รับอิสรภาพ ผู้คุมบอกกับผมว่าออกไปแล้วอย่าหันกลับมามองนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องโดนเข้ามาอีก ผมออกมาแล้ว ผมไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองแดนนรกนั่นอีกเลย แต่โลกที่ผมกำลังเดินออกมาเผชิญหน้าอยู่นี้ ไม่รู้ว่ามันจะโหดร้ายกว่าในห้องขังนั้นหรือเปล่า โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไปมาก ผมไม่รู้จักใครเลย ผมไปที่บ้านเก่าเพื่อไปสืบหาที่อยู่ของแม่ ก็ได้รู้ข่าวจากคนข้างๆบ้านเก่า ว่าแม่ของผมก็ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วอีกคน ตอนก่อนที่แม่จะตาย แม่ป่วยหนัก แต่แม่ก็ไม่มีเงินไปรักษา เพราะว่าทรัพย์สินเงินทองที่เคยมี ก็เอาไปใช้วิ่งเต้นคดีของผมแล้วจนหมด แม่ก็จากไปอย่างทุกข์ทรมานและโดดเดี่ยวที่สุด เพราะไม่มีใครดูแล และก็ไม่มีเงินด้วย นี่ผมไม่ได้มีแม้โอกาสจะมาจัดงานศพให้พ่อแม่ของผมเลย ผมหมดสิ้นทุกอย่าง บ้าน พ่อแม่ ผมไม่มีใครเลย ผมจึงต้องหาของกินตามถังขยะ เผื่อว่าจะมีใครทิ้งเศษอาหารที่ยังพอกินได้ และที่นอนของผมก็ตามข้างถนนที่พอจะมีซอกเล็กๆ ให้ผมหลบตัวเข้าไปพักอาศัยได้ และนี่คือเรื่องราวของผม นายโอดโอยไร้มารยาทกับวันสงกรานต์ของผมเมื่อ 20 ปีก่อน
ถ้าชอบการ์ตูนผีของเรา อย่าลืมกดปุ่มติดตามช่องอีกาดำและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ กดเลยกดเลย